เลี้ยวมา หำลูก เลี้ยวมา บักหำ เลย เออ แล้วเลี้ยวนำรถ เลี้ยวนำรถไอ้เวียดนะบ่ ไอ้เวียดหัวแหลมนะบ่ บ่บักหำ ไอ้เวียด เวียด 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 เฮ้ย เสี่ยว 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 แม่ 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 เสี่ยว เสี่ยว เอ้ย เสี่ยว เสี่ยว เลี้ยวมาเสี่ยว
สบายดี
ยิ้ม ยิ้ม เอ้ย สบายดีป้าลุง ป้าลุงเอ้ย วันนี้ฝนตก เออ ข่อยเย็นสบายเลย พายุเข้าลาวอีกแล้วป้าลุงเอ้ย
พายุเข้า น้ำท่วมอีกแล้ว
พายุเข้า น้ำสิท่วม ข่อยสิไปหาปลาอีกแล้ว พ่อหลอนข่อยสิไปหาปลา แต่ยังบ่มีแนวดักปลาอยู่ ฝนตกถนนลื่น ขับรถระมัดระวังกันด้วยเด้อ อย่าแล่นไวหลาย
พายุเข้าลาวอีกแล้ว เข้าหลายมื้อบ่จักเนาะ อยู่ในใด
บักบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดหน้าแหลม
คือมื้อนี้นอนนี่ก้าวหน้าก้าวตาได้
มันบ่แม่นบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมแล้ว มันบอดี้การ์ดหน้าแหลม
คือมานั่ง คือมานอนอยู่เทิงอยู่อันนี้ บ่ยอมนอนเลยอยู่
ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดดอกมื้อนี้ อยู่เฮือน เพราะว่าไปมาแล้ว
แต่ว่าบ่ไปแล้ว ไปจนหัวฟู
ไปฮอดที่ไปแล้ว ไปจนหน้าก่ำหน้าดำหน้าแหล่ หลังมือกะแหล่ ถุงมือแนวใด
ถุงมือเขาใส่อันนี้
ถุงมือขาวนะ
เออ
ถุงมืออนามัยนะ
มันใส่สีบ่ดำค่ะ
เย้ อารมณ์ดีแท้ลูก ฮะ ถืกอายฝนเด้อ ถืกอายฝนเป็นหวัดเด้อ
ไปเวลาเข้าห้องแล้ว
แขนเป็นตุ่ม เป็นหยังนะ
เป็นจังได
ตุ่มโฮมหนองบ่ แต่เฮิง
ฮะ ก็เป็นเมื่อวานนี่ เก่าๆ มันให้ขึ้นใหญ่กว่าเก่า
ยุงกัด พอฝนตกในนี่ก็เบิ่งเลี้ยวเบิ่งเดินนี่คือว่าน้ำเนาะ เห็นน้ำเห็นหยังบาดนี้
น้ำท่วม
น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ไหลลงขนาดได้น้ำ มันไหลลง มันหล่มไหม มันหล่ม พอไปแบบนี้ดินหล่มนะ
เจ้าแล้ว
น้ำนะคือสิล้นกับพุ้ยแล้วล่ะ เฮ้ย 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 พื้นแท้วะ พื้นแท้วะ อยากลงเล่นน้ำฝนบ่ เฮ้ย เฮ้ย
อันเห็ดไปนี่นะ เจ้าอู้แล้วปวดแขน เฮ้ย ยังไง
เฮ้ย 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 อะไรก็อยู่ในตู้คืออยู่ได้วะ
มันจะเป็นยังบรรยากาศไม่ได้ลม
มันปบเขาเบิดแล้วบ่ อุ้ย อุ้ย
ไปเบิ่ง
อุ้ย อุ้ย หึ ไป
เจ้า
ให้คอยนี้ไปถ่าย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เจ้าคือได้หลาย
เขาเจ้าขายเห็ดอะไรพี่น้องเอ้ย เฮือนใกล้ๆ อยู่ในตู้มาเลยนะ ขายเห็ดจนได้ขายแล้วพวกนี้ ยอมดอกไม้อันนี้งามงาม แต่ว่าเฮาสิดึงถิ่มแล้วล่ะ
มันบ่มีดอก
บ่เป็นดอกซะ มันเป็นแนวนี้พี่น้อง มึงดู สัตว์ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ เป็นเฮาเอาฝุ่นมาใส่หลายแน่ๆเลย
นี่ก็นำเจ้าหั้นแหล้ว
ฝุ่นอิหยังก็มาใส่นี่ แต่ว่าสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วบ่เป็นดอกบาดนี่ เงือดหลาย บ่แม่นว่าแต่ตัวนี้เด้ ตัวอื่นก็คือกันได้หั่นน่ะผู้ อันนั้นก็ยาวขึ้นยาวขึ้นคือว่านั่นน่ะ ในประตูทางเข้าน่ะ ใส่คือกันและใส่อยู่พื้น ในห้องพื้นมัน นี่ประตูทางเข้าน่ะ แปลกเนาะ ตัดมาที่ต้นเสน่ห์จันทร์พี่น้องเอ้ย หว่านมหาเสน่ห์ หว่านเสน่ห์จันทร์ หอมๆได้ ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องหึ่น
ใบมันก็หอม
ทีแรกเขาว่าสิบ่งามปานนี้ได้
อันใด
นี่ ทีแรกนี่เป็นแนวนี้ ขาดๆ กิดๆ นี่ มันมาบาดนี่ ป๊าด
ขาบงถิ่มแล้วมันก็งามแล้วบัด
งามอีหลีบาด
อันนี้ก็รวยไม่รู้เลิก รวยไม่เลิกว่าซั่น <laughs> โอ้ รวยไม่เลิก ใส่หัวขวัญ
เออ
หัวนั่นมันอะไรฮะ
โอ้ เฮ้ย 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 หัวนำไอ้หมอกนะ หัวนำไอ้บริการนะ <laughs> แล้วนะบ่ ว่าลูก เฮ้ย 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 อารมณ์ดี เบิ่งอันหมอนี่ก็ น้องหัวนำ ตัวบ่นอนบัดลงงงอยู่ เมื่อยแฮงบ่ เฮ้ย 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 ยังลูก ฝืน เฮ้ย คือฝืนแท้วะ หึ คือฝืนแท้วะ เฮ้ย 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 คือฝืนแท้วะ
มาอย่างนี้น้องลูก
คือฝืนแท้วะ ฝืนนั่งหมอกนี่วะ
แม่กลัวอะไรหมอก
เฮ้ย เฮ้ย
สบายดีป่ะลุง
เฮ้ย
สบายดีป่ะลุง เอาไว้
สบายดีอีหลีแหละเจ้านะ
อย่าเว้าได้ เอาน้อง เอายันแล้วจะไปเว้า
สบายดีอีหลีเจ้า หากะแล่นออกมาแต่ห้อง กินปีสางเบิ่งฮะ
กินขนม มึงรู้หัวนำหมานี่
หยอกหมา
หยอกหมา ตักลายหมูหยอก กูหยอกหมา
เฮ้ย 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 สิอยากขนมนำเอื้อยแล้ว เห็นเอื้อยกินขนมบาดนี้
หมอกเอ้ย
เออ
มากินนำกัน
เอ้ย อะไรวะ
ลุก ได้
เอ้ย หมอกเอ้ย
มา
มาอีกแล้วนี่ มันบ่ได้หยุดใด จะเบิ่งดูพุ้น มันมืดมาอีกแล้ว เห็นบ่พุ้น
แม่งดีนะ
มันมืดมา มันบ่ได้หยุดได้พี่น้องเอ้ย ฝน โอ้ย
ลูกชายนะ ลูกชายเพิ่นมักหยอกกับหมาตัวนี้พี่น้อง เห็นหมาตัวนี้นะ หัว หัวสิชอย หัวเล่นกับหมา
ฝืนขนาดไหน มันฝืนแบบมันหัน มันแข็งแฮงเด้ มันติ้น บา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  <laughs> อารมณ์ดีวะลูก เฮ้ย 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 ไฟบังคับรถจักรตากฝนน่ะนะ เออ กดไลค์กดแชร์ให้น้องลุงอารมณ์ดีแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกชายหล่า
ฝนตกอารมณ์ดี
เออ ลูกชายหล่า
เอ้า เอ้า เออ ลูก หมอกเอ้ย หมอก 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 หมอกเอ้ย
ฝนกะตกห้ำหัวลูกชายหล่า เอ้ย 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 นี่ เปียกไปแล้วพื้นนะ บ่ต้องห่วงนะ ฝนสาด
ปวดแขน โอ้ยนะ ปวดแขน
แม่ปวดแขนเลย ฮึบ <laughs> ไผอะนะ อาจจะอยู่นำไผนะ เอื้อหลาดได้บ่ได้แม่นแม่ไล่ได้หาได้ เอื้อหลาดได้หา เอ้ย เอ้ย อย่าเข้ามาพี่ลูก เออ เฮ้ย เบิ่งดูฮะ เบิ่งดูฝนสาดเข้ามาบ่ตอมป่องนะ เอาฝนมันมาพุ่น เฮ้ย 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 ฝนอีหลีเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เสียงดังแท้
เฮ้ย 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 ฝนตกแฮงแน่นี่ครับ ไวบ่ได้ดอก พวกขับรถก็ดี
บางทีเขามาเขาก็จะซื้อ ฝนตกเขาก็จอดพวกเอามา
ต้นหมากหุ่งแค่ต้นน่ะมันสิล้มได้ครับ โคนต้นตัวนอกน่ะอยู่คุ้มน่ะ <coughs> อารมณ์ดี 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 เฮ้ย อารมณ์ดี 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 เฮ้ย อารมณ์ดี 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 หัวกับหมาบัดนี้ โอ้ย จะแม่นสาดเนาะลูกเลย บักหำ
ว้าย ว้าย
บักหำลุงเอ้ย
ถ่ายข้างนอกให้จบเลย เป๊ะ เป๊ะ
ฮะ
ก็ถ่ายให้จบ
สิพอแล้ว สิพอแล้วนะ
หัวเลยนะ หัวกับหมา
แม่งยังไก่อยู่นั่นนี่ บักหำลุง ลาป้าลุงลูก พอแหละเนาะ พอก่อนบักหำลุงเอ้ย จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย น้องลุงตอนนี้ก็ 7 เดือนพี่น้องเอ้ย 7 เดือนกับจักมื้อว่า 9 มื้อ 7 เดือนกับ 9 วัน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สำบายดี สำบายดี
ป้าลุง